ใบอ้อยบาดตูดเขา
ไปเลย
แสบไปถึงสวง
อยู่ตรงนี้
ข่าว
เอาใครมาวะเนี่ย
ข่าวแกนี่เสียวไส้ทั้งนั้นเลยนะ
เข้าคุกได้ยัง
รอสักครู่มุกไม่หมด
กุ้งสุธิราชจะมี
มีอะไร
อ่านต่อหน้าหกร้อยเก้า
โอ้ยจะเปิดสว่างพอดี
จะมีรถใหม่อีกสองคัน
โอ้โหรถ
เสียงใครข้างนอกอ่ะ
ไม่รู้กูไม่ดูดูนี่ใครมาเป็นหน้าที่ของผู้คุมแล้ว
ไม่รู้เอาไปดูสิครับผม เออ เสียงดังมากเลยในข้างนอกอะ
หลบหลังๆด้วยน้องเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
นี่ อีเวนนั่งปิดกินมั้งได้ไหม อ๋อมาแล้วไอ้พวก โกงทั้งหลายไปเลยเข้าไปเลย เข้าคุกไป
เอ้า
มาติดคุกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มาติดคุกอ่ะ
ติดคุกที่ไหนกูพามันมาคุก
อ๋อพามา
โอ้ยดุจังกับกูเนี่ย
ไอ้น้อง
นี่
กูไม่ใช่น้องมึง
กวนลมเดี๋ยวนี้
นี่จอนนะเฮ้ยจอนนะเฮ้ย
ไอ้หลาน
กูไม่ใช่หลานมึง
อ้าวเอาเว้ยเอาเว้ยมีเรื่องแน่
รู้จักรู้จักกูน้อยไปเอาละ
เฮ้ย
ถิ่นถิ่นมันด้วยไอ้คิง
โอ้ไงเรียกชื่อด้วย
ว่าไงไอ้จ้อนเอาละวะ
โอ้โห เอาแล้วมีเรื่องแน่มีเรื่องแน่โหดด้วย
อ้าว เออเดี๋ยวมีเรื่องไอ้คิง
เดี๋ยวมีเรื่องไงไอ้จ้อน
เอาแล้ว
ไม่เข้าใช่ไหม
กูไม่เข้า
ไม่เข้าแน่นะ
เออ
พี่เข้าคุกครับ
เอาชุย
โถกูนึกว่าแน่
กูก็นึกว่าพี่มึงเก่ง
ไป
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้ตีกูจังเลย เข้าไป เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเลย
ยังไม่หมด
เอาเอาที่ผายพม่าหนีข้ามมันนี่แล้วเฮ้ย
ที่หายมายังกระโจนสลัด
นี่มาไม่มาเปล่าเอาเมียมาด้วยเหรอ
ใช่ที่ไหนแล้วเพื่อนกู
อ๋อเพื่อนดู
ไปต้อนรับเพื่อนกูเข้าคุกด้วย
ไป เข้าไง
เห็นหน้ามันนี่กูอยากจะขอคาราบาวสักเพลง
กี่โมง กี่โมงอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พี่แอด
เหมือน
ห้าทุ่ม
เป็นไม่ได้เกิ
โอ้โหละหมาด
ด
ทำละหมาด
ละหมาด
อ๋อพวกพวกแขกเย โซซิตี้ ไอ้แป่นนะฮี ไป เอาไป
ให้คนนี้มึงกับกูเพื่อนกันใช่ไหม
อืม อืม
หายเอาผ้าเอาผ้าถุงเมียมาโพกหัวอีก
อย่าไปยุ่งหลบเจ้าเฮ้ย เดี๋ยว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 ช้อนหน้าแกงก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา หนีขายตลกเหี้ยจะเตะพระเอกซะอีกแล้ว
นั่งไกลๆที่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้จากกูแล้วมึงจะหนาวเดี๋ยวก่อนนะ
มึงเป็นใครวะ
ก็นั่นน่ะสิกูเป็นใครอ่ะ
เพื่อนกูไง
อย่าให้รู้สัก
จำตัวเองดาวตลกลูกก๊อฟ
โอ้ข่าวยังไม่หมด
ปี้หมาหน้าเซเว่น
โอ้โห เฮ้ยมีอ่านต่อไหมมีอ่านต่อไหม
ไม่มี
อ้าวหน้าเดียวเลยเหรอ
เลเซอร์พ่อมึงสิ
อ๋อ
ไอ้สุวรรณหงษ์กูจำมึงได้
ชื่ออะไรนะ
ตัวละหก
สุวรรณหงษ์
โอ้ชื่อ
นามสกุลอะไรนะ
กระแทกเป้าดังโบะ
โอ้โห
นี่นามสกุลพ่อนะ
มึงถามมาดิว่ามันติดคุกข้อหาอะไร
มองกูทำไมวะ
โอ้ย
เอา
ไอ้นี่
ไอ้นั่นสงสัยจะโหดไว้ไอ้ตัวเล็ก
ไอ้นี่แน่เลยไอ้คนที่ไปแทงเด็กปั๊มแล้วไปยิงเขาตายอีกเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่คนละคดีกันกูติดอีกคดีหนึ่ง
คดีอะไร
คดีอะไร
เยี่ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
หาย
เมา
มึงถามมาดิว่ามันติดคุกข้อหาอะไร
เฮ้ยน้อง
อะไร
พี่ก็ถามหน่อย
ทำอะไรครับพี่
งานมึงโดนคืนอีกเปล่า
ไม่คืนแล้ว
มึงปิดเครื่องหนีมั้งนะ นี่คืนงานจนกูต้องลาข้าวสารจากกระถางธูปมาหุงกินแล้วเนี่ย
ถามมาดิว่าติดคุกข้อหาอะไร
มึงติดคดีอะไรวะ
คดีอะไรเหรอ
ไอ้กูถามมึงได้ยินไหม
เออเออเอา
เฮ้ยพี่โอ้ยใจเย็นคุยกันดีๆก็ได้นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตาลืมได้ข้างเดียวเดี๋ยว
ไม่เก่งเหลือเกินตัวเท่าลูกหมา
กูก็ตัวเท่ามึงเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่รวมกันดีๆคุยกันดีๆอย่าทะเลาะกันเพราะพวกมึงเนี่ยคนจำเพศเดียวกันพวกมึงมันไอ้ลูกชู้
เฮ้ย
เอ้า
พูดลูก
ไอ้นี่ปากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
มึง
สองคนนี้ลูกชู้มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่
มึงชี้เนี่ย เอออย่าด่าส่งเด็ดเดี๋ยวจะปังหน้าเขาจะ
เออ เขาลูกชู้มึงลูกกะลี
โอ้โห
ไม่ว่า
ถึงแม่กูจะเลือกเกิดไม่ได้แต่แม่กูก็เลือกแขกได้นะมึง
มึงมีความภูมิใจนะ
เอองั้นกูยอมพวกมึงไอ้ลูกชู้อยู่ด้วยกันไปเลย
เฮ้ย เงียบปากไป
ทำไม
คนคุกก็จะคุยกันคนนอกไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะก็มึงเป็นลูกชู้อ่ะกูท้าทายอย่ายุ่งทำไม
อย่าให้กูออกไปได้นะมึงก็เสียลูกชู
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเอาอย่างงี้อย่าท้าทายมึงออกไม่ได้แต่กูเข้าไม่ได้เว้ย
งั้นมึงก็เข้ามา
เอานะเอาเฮ้ยได้ได้มามา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ปล่อยเลยปล่อยแม่ง
เฮ้ย
ปล่อยมากูเลย
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยไหม
เอาไหม
ปล่อยไหม
อะไรพี่พี่
เล่นอย่างนี้ไง
พี่
ไอ้จิ๊บหอย
นั่นให้เก่งกับไม้อะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ไอ้แล้วกูยังไม่ได้เปิดคุกมึงเข้าไปยังไง
ก็เล่นอย่างนี้เขาถึงหาหนังมาดูไง
มึงเล่นลิเกไม่ดูแล้ว
แล้วทำไม
หายสมน้ำหน้าที่โดนอ่ะบอกว่าอย่าเข้าไป
มันยังไม่เปิด
เฮ้ย กูเข้าไปแล้วกูไม่เข้าไปอีกหรอก
เฮ้ย
กำยำ
กำยำเข้าไหม
กำยำไอ้มันยืนประคองไส้
สักรอบเปล่า
กำยำ พวกมันท้าทาย
เออ
พวกมันไม่เข็ด
มึงเปลี่ยนชื่อไหมมึงเปลี่ยนจากกำยำเป็นผิวเผินดีกว่า
มึงมันก็ได้แค่เห่าเลยวะ
เฮ้ยมันท้าทายมึง
อย่าไปยอม
ได้จริงเข้ามา
เอาเข้าไป
กำยำเข้ามา
เฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไป ไป
นี่
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าพ่อ
กูว่า กูว่า
โอ้โหไอ้ลิเกตัวนี้มีไส้เปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีเก็บไว้ที่บ้านจำนำช่วงโควิด
กูว่ามา กูว่ามาบ้านเดียวก็มึงแน่เลย
เป็นไงเข็ดไหมพวกมึงอ่ะ
เหี้ยกูไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรมันเลย
ไม่
ตัวนู้นร้องไปตัวก็
งอนซะแล้ว
ไม่
เอามึงให้มันต่อยบ้างดิเอางี้
กูกูข้องใจ มึงท้ากูอ่ะ
เฮ้ย
มึงท้ากูเหรอ
เออ
ไอ้ฉานยาว
มึงมึงมั่นใจนะ
เออ
มึงให้กูเข้าไป
เออ
กูไม่เข้า
เฮ้ย
เออดีรู้ตัวอย่าเข้าไป
มึงอย่าไปกลัวมัน
รู้มากซะด้วย
มึงเก่งใช่ไหมพวกมึงอ่ะ
เอาแล้ว
เจอเจอจัดหนักกับมึงพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เอา
มันเอาจริงวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปีนี้
มึงท้าผิดคนแล้วนี่น้องผู้คุมนะเว้ย
พวกมึงตายตายถึงก็ตายอ่ะ
เออ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เอาเอา
เฮ้ย
ไอ้แป้นบ้านมึงรับจ้างทุบหัวปลาปะ
ใจเย็นใจเย็น
พ่อ อย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน
ทำไม
น้องกู
แป้น
เป็นไง
มึงเขืองมึงยังหมา
เสียงเมื่อกี้มึงตีมันใช่ไหม
ใช่สิ
จริงเปล่า
โอ้ไปไม่จริง
ขอดูหลักฐานหน่อย
เจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บแล้วแต่แสบชิบหาย
เฮ้ย มึงรู้สึกแทนมันได้ไงอะ
ฮะ
รู้สึกแทนมันได้ไง
อืม
ขอดูหลังหน่อยได้ไหม
ปล่อยมันเลยพอไหมล่ะ
เฮ้ย
ไอเวรหลังแดงแป๊ดแล้วมึง
เอ้าเฮ้ยมันได้ฟิว
แค่นี้มันไม่เข็ดไม่หลับมึงเข้าไป
จริงอ่ะ
มึงเข้าไปมึงเข้าไปเอาเอาเอาเฮ้ยเข้าไปเข้าไป
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงสงสารกูมั่งสิ
ทำไม
หลังกูแดงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงกับกูเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันขอเวลานอกแป๊บ
ประกาศครับประกาศ ขอให้ท่านกรรมการมาเอาพระป่าไปด้วยนะครับภายในภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าท่านไม่มาเอาจะถือว่าท่านสละสิทธิ์
ไอเวรพระป่ายังจะเอาอีกเนาะมึง
โอ้ตอนนี้เอาหมดแหละกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมาคุยด้วย
ทำไม
เดี๋ยวกูคุยไอ้ไอ้ไอ้หน้าอ่อนนี่ก่อน
เจ็บหายไม่ช็อต
แน่ใจ
ติดข้อหาอะไรนะเมื่อกี้กูฟังไม่ถนัด
ข้อหา ข้อหาพ่อไม่รักเขาเลยจับมาติดคุก
ไปเสียที
ไปเลย
ข้อหาพ่อไม่รักเลยจับมาติดคุก
ใช่ หัวเราะเลยหัวเราะเลย
อ่อนว่ะ
และแกติดข้อหาอะไรฮะไอ้หน้าค้
โอ้โหแม่งบูลลี่กูมันหาว่ากูดำ
ใครใครจะกินบุหรี่อะไร
บูลลี่
อ๋อไม่รู้
แม่งล้อเลียน
อืม
ติดคุกทั้งทีมันต้องติดอย่างยิ่งใหญ่ข้อหาใหญ่ๆกูนี่
คดีอะไร
ข้อหาอะไรมึงบอกไปดิ
อ้าวไม่ได้นัดมาสิกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นจริง
แต่อย่างนั้นกูบอกความจริงก็ได้กูติดข้อหา ฆ่าไอ้สีฮาน่าด้วย
ำเฮ้ย แกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมวะ
เพราะสีหน้าเป็นพ่อเป็นพ่อฉัน
อ้าวเสียหน้าเป็นหม้อ
เป็นหม้อเป็นหม้อใคร
เออเป็นหม้อใครไม่รู้
เป็นพ่อมึงเหรอ
ใช่
แล้วแม่มึงอะ
ฉันเป็นลูกของพ่อสีหน้าและแม่นาตยา
เฮ้ย นาตยาแม่กู
แกเป็นลูกใคร
กูพ่อกูชื่อเพชรดินส่วนแม่กูนาตยาเว้ย
แม่นาตยาแม่ฉัน
แม่กู
แม่ฉัน
แม่กู
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงแสดงว่าแม่มันมีหลายผัว
เออไม่ต้องบอกเขารู้
เออ
แม่นาตยาเป็นแม่ฉันฉันลูกพ่อศรีหนาถ แกเป็นลูกของ
เพชรดินพ่อแม่แม่ นาตยา
แสดงว่าเราเป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง
เราเป็นลูกคนละพ่อ
แต่แม่เดียวกัน
ใช่แล้วใช่แล้วพี่น้องกัน
ดีใจจริงๆเลย
ได้มาเจอกันจนได้วันนี้นะโชคดีมาก
โอ้โหดีใจมากเลยได้เจอพี่น้องสักที
ไอเด็กเวร
ได้อยู่กัน
ดูไอ้ขโมยแล้วก็ป่า
กรรมการเขามาเอาไป
เอาแล้วก็ไม่บอกเออกูก็นึกว่าใครมารับว่าป่ะล่วงตรงนั้นนะยี่สิบ
เขาตกใจ
พี่น้องกันดีใจว่าเจอพี่น้องกัน
เออ
พี่น้องกัน
ดีว่าดีใจนานๆจะเจอครอบครัวมึงแม่มึงผัวเยอะดีกว่ากู
เฮ้ย
ทะลึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเหี้ยนี่ลูกใครอ่ะ นั่งเป็นเจ้าที่ตกกระป๋องอยู่เนี่ย
ตายแล้วเขาติดคุกก็มานั่งอยู่ไม่กลัวเขาข่มขืนมั้งไงล่ะ
มันรออยู่ตรงเนี้ย
ฉันสุริยัน
ส่วนข้าสุริยนต์
สุริยนต์
พี่น้องกัน
ส่วนน้อง
ไม่ใช่พี่น้องกับกูหรอก นี่สุริยนต์
หลบไปที่หลบไปที่หลบไปที่
เฮ้ยเมียกู
เราโดนข้อหาติดคุกตลอดชีวิตไม่รู้จะมีโอกาสออกไปได้หรือเปล่าแต่ที่สำคัญนี่นะ ฉันเนี่ยเคยรู้จักผู้คุมมาก่อนผู้คุมกับฉันเนี่ยรู้จักกันมาสนิทกันมากแต่ตอนนี้เขาไปสอบติดเป็นผู้คุมแล้วไม่รู้จะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ที่นี่คอยยังชั่วหน่อยหูตาสว่าง
โอ้ ผู้คุมชอบแบบนี้นี่ว่า
ต้องดูก่อน
ฮืดฮืดฮืด
ถ้าเป็นการดีพูดหลอกล่อเราจะได้ออกไปจากที่นี่
เออ ค่อยๆดูซิผู้คุมเป็นไง
อาการนะคะโอ้โห
ติ๊งน้องน้องติ๊งน้องน้องติ๊แต่ตุรันนั่นแต่ ติ๊แต่ตุรันนั่นแต่ เปิ่งแล้วไปทางเต้าซ้าย ย้ายแล้วมาทางเต้าขา เอ็นมใครกันละวะฮะติ๊งน้องน้อง
โอ้โหเรื่องจริง
วูบเลยกู
ชัด
หูมือหืด
ชัดชัดผู้คุมหืดผู้คุมหืด
ลองลองที่ลองที่
เดี๋ยวหาทางหาทางคุยกับเขา ผู้คุม
ว่าไง
เอาแล้วเกิดอาการ
มีอาการมีอาการ
ชอบด้วยเหรอ
ผู้คุมเผื่อเขาจะชอบแบบนี้
โอ้ยดึกๆเอาตูดเอาตูดรอดมานะผู้คุมมีสบู่
เก็บ
ผู้คุมผู้คุม
เก็บตูดไว้ตดเถอะเก็บตูดไว้ตด
โอ้โห ที่ผายกางเกงสอยดาว
ผู้คุมผู้คุม
ฮะ
ในฐานะที่เราเคยรู้จักกันมาฉันขอถามเลยหน่อยได้ไหม
ถามอะไร
โดนข้อหาติดคุกตลอดชีวิตนี่มานานแค่ไหนผู้คุม
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยติดคุกตลอดตลอดชีวิตอ่ะครับ
ใช่
ติดคุกตลอดชีวิตก็เจ็ดวันไง
เขาท่าเขาท่าแล้ว
เออ
แล้วฉันหนีจากคุกได้ไหม
นี่อย่าไปคิดแหกคุกนะ
แหกคุกไม่ได้เหรอ
ถ้าแหกคุกออกไปข้างนอกนี่พวกผู้หญิงก็สาวเขาเห็นเขาหนีหมดนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็ขนาดคุกยังแหกอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ไปแหกแหกแหกหูแหกตาเขาข้างนอกอีก เออ
ถามจริงว่าคุมฉันหนีออกไปได้ไหม
ทำไมได้โง่อย่างนี้ทำไมจะไม่ได้เรา
ได้เหรอ
เออโง่จริงๆถามว่าได้
ทำยังไงอ่ะ
เอ้าแกกูว่า
จะแหกคุก
ก็ก่อจลาจลกันเข้าดิ
ก่อจลาจล
ประท้วงประท้วง
เดี๋ยว แกก่อจลาจลเดี๋ยวแกก็เอาปืนฉีดน้ำมาฉีดอีก
อย่า
เอาแก๊สน้ำตามาอีกฉันก็แสบตาสิ
อย่าไปยุ่งกับเขาสิ
ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์ห้วยหมู เอาน้ำไปฉีด
แล้วฉันทำทำยังไง
พอก่อจลาจลก็ทะเลาะกันเข้า
นึกเดี๋ยวแกก็มาจับตัวฉัน
เดี๋ยวก็จับอีก
เดี๋ยวก็ไปขังไว้ทั่วแถวธัญญะอีก
ทำไมทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะพอก่อจราจรพอผู้คุมไขกุญแจเข้าไปก็ตีผู้คุมสิ
ทำยังไง
เออ
เออโง่จริงๆเออ
ตีผู้คุม ฉันจะเอาอาวุธที่ไหนไปตีผู้คุมฉันติดคุก
ไม้ก็ไม่มี
ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้เนาะ
เออเราว่าโง่แต่ผู้คุมมาบ้า
เฮ้ยมึงเล่นกันไวๆเลย
ทำไม
ทำท่ากูจะเหมือนสารตายายแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปขอหวยให้ดึกอีกหน่อย
นี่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 
อะไรวะนั่น
เอาผู้คุมเข้าไปตีผู้คุมเลย
อันเนี้ยนะ
แต่อย่าไปบอกซะบอกซะก่อนอย่าตีทัดดอกไม้นะ
ทำไม
เดี๋ยวผู้คุมเป็นอัมพาต
โอ้ยังห่วงเป็นอัมพาต แล้วเอาไว้ตรงไหนเนี่ยไม้เนี่ย
ไปเอาซ่อนไว้ที่เดี๋ยวผู้คุมเห็น
โอ้ซ่อน
โง่จริงๆเลย
เหล็กซะด้วยเอาละภูมิ ตีเลยนะ ต้องต้องก่อนจราจรก่อนใช่ไหม
นับนับ
นับ
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
หนึ่ง
สอง
นับไม่ทันนับไม่ทันสมัยเลย
ทำไม
วันอ่ะวันอ่ะวัน
อ๋อส่งซิกไม่ให้ผู้คุมรู้ส่งซิกเป็นภาษาอังกฤษ วัน
ทู
อ้าวอีกระถูก เอาซะเหม็นไป
วันถูกคอ
อ๋อ
ไปโทรหาพ่อมึงเหรอวันทูคอ วันทูที
มึงใช้ทูขมูฟไง
ทูมุก
มองหน้าทำไม
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆเล่น
ฉันก็นั่งอยู่เฉยๆนี่
มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มองใคร
ค่อยๆเล่น
ทำไม
เดี๋ยวคนนั้นนั่งหลับนะ
ขอพับไง
ตาดีซะด้วย
พูดอย่างนี้หาเรื่องเหรอวะ
ต้องการเหรอวะ เข้ามาสิวะ
เก๋งเหรอเก๋งเหรอ
เก่งเก่งเก่ง
เก๋งเหรอ
หยุดงานเลยเก่งเหรอ
มันแน่จริงเข้ามาเลย
ได้มาเจอกันหน่อยเว้ย
ผู้คุมก็ทำไมมีเรื่องผู้คุม
ผู้คุมผู้คุมเข้ามาด้วยผู้คุมเรื่อง
อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน
ผู้คุม
เฮ้ยอย่าเอาเอาทำไมช่วยช่วยช่วยพวกโอ้โหโง่จริงๆเอาช่วยพวกผมด้วย
สุริยันไปเถอะ ไปก่อนนะเดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อน
ไปไปหัวด้วย
กัน แล้วคุณจะไปยังไงล่ะเนี่ยที่หายอายชาววัด จัด เอา เดี๋ยว เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวคืนนี้พระเอกโดนต่อยจนได้เนี่ย
คุณนึกว่าผู้คุมเห็นมั่วๆกันอยู่ ไม่ใช่ผู้คุมไง อ้าว ขอโทษทีอ่ะให้ ไปนะ
แล้วเขาไปกันหมด ที่ผายกูจะไปไงกูก็หน้าด้านแม่งอยู่นี่เนี่ย ไอ้แม่งก็ได้ไง
แล้วนะตุ้งเต็งตุ้งเต็งตุ้งเต็งตัวเองตุ้งเต็ง